กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวครับได้มีการปล่อยแถวรถสามล้อครับในโครงการรถสามล้อร่วมใจขจัดภัยจูงแขกนะฮะซึ่งวันนี้ครับได้มีรถสามล้อกว่า 100 คันครับเข้ามาร่วมโครงการในครั้งนี้ครับ โครงการดังกล่าวเปิดงานลานหน้าห้างโตคิวเพื่อรณรงค์ป้องกันความปลอดภัยให้กับชาวต่างชาติขณะโดยสารรถรับจ้างสามล้อเพื่อเรียกความมั่นใจต่อนักท่องเที่ยวกลับคืนมาขณะเดียวกันยังเป็นการสร้างเครือข่ายกับสมาชิกสามล้อตุ๊กๆและประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงให้เป็นหูเป็นตาแทนเจ้าหน้าที่เพื่อลดปัญหาการหลอกลวงตั้งแต่ต้นทาง
โดยการ ตัดทอนลดวงจรการหลอกลวงต่างๆ เช่นการจูงแขก การให้ข้อมูลต่างๆของผู้จูงแขกหรือผู้ขับขี่รถสามล้อตุ๊กๆบางท่าน ที่ให้ข้อมูลทำให้เกิดการสับสนทางสภาพความเป็นจริง
คนขับรถสามล้อที่เข้าร่วมโครงการบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งการป้องกันและช่วยเหลือชาวต่างชาติจากกลุ่มมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้าหากินในคราบของคนขับสามล้อไทยใจกลางกรุงนอกจากนั้นเพื่อช่วยป้องกันเหตุที่อาจเกิดขึ้นจากกลุ่มวัยรุ่นที่มักกระชากกระเป๋าชาวต่างชาติขณะวางกระเป๋าบนเบาะนั่ง
ก็คือรณรงค์ท่องช่วยกันท่องเที่ยวครับท่องเที่ยวMake in Thailand ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว ประเทศไทยของเรานะครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นในส่วนใหญ่เนี่ยที่มีเหตุที่ต้องทางตำรวจเนี่ยหนักใจสุดกับที่เกิดกับเราเนี่ยรถสามล้อคืออะไรพี่
คือบางทีสามล้อมันเขาก็เห็นแก่ตัวบ้างอาจจะ เอาราคาอะไรเกินอย่างนี้ครับมันมีปัญหาเรื่องราคารถนะครับ
ตอนกลางวันนี่ตอนเย็นๆเนี่ยตอนนั้นน่ะมันจะมีมอเตอร์ไซค์2 คันหรือ3 คันมันซ้อนกัน2 คน3 2 คนนะมันติดพอไปมันก็อีก ชากดึงไปเลย
ไม่ร่วมไม่ได้ครับทุกวันนี้มันเยอะเหลือเกินนะ เวลา ผู้โดยสารขึ้นรถเราต้องคอยเตรียมบอกเขาด้วยบางทีเราเผลอ ก็ชี้ให้เขาดูตรงที่เรามีป้ายมีอะไรติด เพราะบางทีเราไม่ได้บอกเขาบางทีเราลืมไปอย่างนี้ ยังไม่ทันตั้งตัวอย่างนี้บางที มาทีละสามคันซ้อนเลย บางทีคันแรกไม่ได้คันสองซ้อนคันสามดูเหตุการณ์อย่างนี้ เคยมีนะ ผมก็เคยโดน
ส่วนใหญ่เหตุเกิดไม่ได้กลุ่มวัยรุ่นหรือว่าใคร
วัยรุ่นมอไซค์มันส่วนมากมัน มาคันเดียวบางทีเราระวังตัวนี่ มันก็ไม่กล้า ถ้าผู้โดยสารเราบอกผู้โดยสารอย่างนี้เก็บ กระเป๋าดีๆหน่อยบางทีเราเผลอบางทีเวลารถติดไฟแดงเราไม่ได้สังเกต บางทีช่วงเราเผลอปุ๊บมันกระชากไฟเหลืองไฟเขียวขึ้นอย่างนี้ออกซ้ายเราตรงไปอย่างนี้ตามทันตามไม่ทันอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่จะโดนในชาวต่างชาติหรือคนไทยโดนพี่
ส่วนมากต่างชาติคนไทยส่วนมากยังไม่ค่อยโดนหรอกส่วนมากเป็นต่างชาติ
แล้วเหตุเกิดส่วนใหญ่มันกลางวันกลางคืนนะครับ
กลางวันก็มีกลางคืนก็มีส่วนมากจะช่วงเย็น ช่วงเย็นช่วง6 โมง5 โมง6 โมงนี้
ชาวต่างชาติเองต่างรู้สึกดีใจที่ตำรวจท่องเที่ยวและคนขับสามล้อจะช่วยเหลือชาวต่างชาติ และมองว่าหากแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้จริง จะทำให้มีคนหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรามากขึ้นครับ
I don't like. Don't like.
And they suggest you to buy some cheaply?
Yes.
มันบอกเขาเห็นมาเยอะชวนไปซื้อโน่นซื้อนี่ซื้ออะไร มันบอกว่ามันไม่ดี
และนี่คือการร่วมมือกันระหว่างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับกับทางคนขับสามล้อใจกลางกรุงครับเพื่อลดปัญหาอาชญากรรม ทั้งที่เกิดกับชาวไทยและชาวต่างชาติ ในพื้นที่ใจกลางเมืองแบบนี้ครับสุริยาเสนสอนถ่ายภาพวรพันธุ์ สุขแก้วรายงานครับ